แนน
แนนอะไรวะ โยคะความคิดชีวิตชลิตาใช่ปะ
อ่า
ไปไป
ได้เลยเหรอ
ก็ไม่รู้ก็พูดตามที่พี่พูดนี่ไง
เฮ้ยเก่งนะวะเทคหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่เปิ้ลไปคุยกับคุณแนนชลิตาค่ะ หนังสือเล่มแรกของเธอนะคะ โยคะความคิดชีวิตชลิตา อยากรู้ว่าเนื้อหาข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็สนุกมีรสชาติยังไงบ้างลองไปฟังกันค่ะ ในช่วงของกูรู กูรูปะวะหรือสตรีท เอาไง
ไปพบกับแนนนั่นแหละ
ในช่วงของ
ไม่มีช่วง
เราก็ไปพบกันใน ฮะ พูดว่าอะไรวะ <laughs> กูเริ่มสับสน ยังไงของแกฮะ
ก็ไป
นางโปรดิว เร็ว <laughs> จะยังไง
ก็ไปพบกับแนนชลิตาไง
เดี๋ยวเราให้พี่เปิ้ลไปพบกับแนนชลิตานะคะ
ครูก็ไป
ติ๊กก็ไปค่ะ โอเคปะ พูดก็ไม่สั่งมาให้หมดทีเดียวเนาะ อ่าไปนะ สัมภาษณ์แนนเทปหนึ่งเทปหนึ่งค่ะ
ในมองกล้องไหนคะ
อยากทำอะไรทำเลยค่ะ
โอเค กล้องพี่ใหม่เนาะ อ่ามา
โอเค ถามอะไรดีอ่ะ
สวัสดีก่อนดิ
อ่ะสวัสดีก่อนได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเจอกันครั้งที่สอง
ค่ะ จ่ายเงินใช่ไหมคะเลยได้มาออกสองรอบ
ใช่ค่ะต้องใต้โต๊ะนิดนึง <laughs> คือเปิ้ลมาแลกที่นอนที่กินที่นี่เลยไม่ได้มาถ่ายคุณแนน
<laughs> ค่ะ ค่ะยินดี
มีเหตุต้องให้มาถ่ายใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อแนนได้ทำหนังสือนะคะ
อ๋อ
เอ่อโยคะความคิด
อ่ะยกขึ้นโชว์
โยคะความคิดชีวิตชลิตา
โอ้โห
นะคะ ก็คือมันมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่เพื่อนเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเรา
อืม
แล้วก็เห็นความพัฒนาในการฝึกโยคะของเราค่ะเขาก็เลยอยากจะทำให้ลำพังตัวเองก็ไม่ได้คิดอะค่ะ
อืม
ตัวเองไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดไกลขนาดนั้น แค่เป็นคนที่ตั้งใจฝึกโยคะ แล้วก็ชอบโยคะ แล้วก็รักโยคะ
อืม
แล้วก็คิดอยู่ทุกวันว่าอยากจะฝึกให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่เพื่อนแบบเห็นแล้วทำแล้วกัน เพราะว่า ครบ ยี่สิบ ปีที่ฝึกพอดี ก็เหมือนกับตัวเพื่อนแนนเนี่ยก็จะเปิดสำนักพิมพ์ Fabulous Book ขึ้นมานะคะ
อืม
แนนก็เป็นเล่มแรกที่ได้ทำปกสวย
อืม ปกสวยเนาะ
นี่เป็นความไอเดียเขาค่ะ คือเราอยากทำหนังสือโยคะ ซึ่งไม่ได้เป็นคู่มือสอนโยคะ เราไม่ได้บอกว่าเราเก่งที่สุดนะคะ แต่ว่าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีวินัยมากคนหนึ่งพอสมควรตลอดระยะเวลาที่เรียนโยคะมา ก็เขาก็ไม่อยากจะให้มาใส่ชุดโยคะแล้วโพสต์ เพราะว่าจะได้แตกต่าง ก็เลยมีไอเดียว่าเอาชุดราตรีเลยละกัน ทำแบบนี้ แล้วก็ขึ้นบนส้นสูง แล้วก็ทำท่านี้เลย เราก็เฮ้ย มันจะได้เหรอ ไม่อยากทำกลัวขาหักไม่ใช่อะไร
อ๋อจริงๆตอนแรกที่เขาบอกไม่อยากทำ
ไม่อยากทำมันไม่คุ้ม
นี่คือหน้าตาที่ไม่อยากทำเหรอคะ
ก็ยิ้มสวยๆบอก <laughs> ทำไปแล้วก็ยิ้ม เราแต่ว่าถ้าเห็นเบื้องหลังเนี่ยจะมีที่แนนโพสคอยโพสเบื้องหลังก็จะมีเพื่อนคนเนี้ยสะบัดกระโปรงให้อยู่ข้างหลังแนนก็ยืนอย่างไม่รู้เรื่องเขาก็ยุ่งกับกระโปรงข้างหลังของเรา
พลสวัสดิ์เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์
ใช่ค่ะ <laughs> ทำทุกอย่างค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นออกมาแบบนี้ซึ่งเราว่ามันก็ดีเพราะว่ามันแตกต่าง
อืม
ค่ะพาดมาถึงด้านหลัง
<laughs> อะไรคือโยคะความคิดชีวิตชลิตา
หนังสือเล่มนี้จะบอกเรื่องราวชีวิตของเราทั้งหมด
อ่า
นะคะแต่ชีวิตของเราเนี่ยไม่เคยมีช่วงไหนที่ขาดโยคะเลยนะคะตั้งแต่เราโตมาเรียนเข้ามหาวิทยาลัยฝึกโยคะ
อืม
เรียนจบทำงานณจนปัจจุบันเราก็ยังฝึกโยคะอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของชื่อเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่โยคะอย่างเดียวแต่มันยังมีความคิดแล้วก็ชีวิตของชลิตาด้วย
อื
ก็เลยเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้
ม แล้วเอาทีละเรื่องไหมทำไมคุณแนนทำชีวิตชลิตา
จริงๆชีวิตชลิตาก็ไม่มีอะไรน่าอ่านหรอกค่ะ <laughs> จริงเพราะว่าเป็นคนเรียบๆชีวิตไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยเป็นเด็กที่รักเรียนหนังสือมากแล้วเป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็เป็นเด็กที่แบบ
จริงเหรอ อืม
คือทุกคนจะรู้เป็นลูกชลิตมันคือความกดดันอย่างหนึ่งของเราเพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรให้ให้มันสุดให้มันได้ดีหรือมันอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวด้วยว่าทำอะไรต้องแบบคล้ายๆ
อืม
perfectionist อะค่ะคือเป็นคนที่แบบเรียนหนังสือก็ต้องให้ได้หนึ่งในสิบต้องเรียนให้ได้ดีอ่านหนังสือจะเอ็นเข้าเตรียมก็อ่านตั้งแต่เช้ายันตีสามไม่เลิกทุกอย่างในชีวิตแนนไม่แนนไม่ได้เป็นคนเก่งแต่แรกแต่แนนเป็นคนที่
อืม
ต้องทำมันถึงจะได้
ตอนที่เราตั้งใจเรียนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเป็นนักแสดงด้วย
เอ่อตอนนั้นถ่ายแค่โฆษณายังไม่ได้ถ้าจำกันได้ Oil of Ulan
อ่าฮะอ่า
ค่ะถ่ายตั้งแต่ม สี่
อ่า
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีคนติดต่อให้เข้าวงการเราก็แบบไม่เอาอะเรารู้สึกว่ายังไม่พร้อมอยากจะเอ็นให้ติดก่อนอ่ะก็เอ็นติดพอเอ็นติดนั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นละครเรื่องแรกคือผู้กองยอดรัก
อ่า
ค่ะ
ดังเลย
ก็เกิดเลยซึ่งไม่คิดว่าฉันจะเกิดก็แข็งมาก
เรียนก็เก่ง นักแสดงก็เป็นนักแสดงด้วยแล้วชีวิตเคยผิดหวังอะไรไหมคะ
ผิดหวังก็ต้องมีอยู่แล้วโอ้เรื่องผิดหวังมีแต่ว่าเรื่องผิดหวังของเรามันคงน้อยมากถ้าเทียบกับเรื่องของคนอื่นสอบไม่ได้อย่างที่ตั้งใจอันนี้ก็ผิดหวังละ
เช่น
คือไม่ต้องที่หนึ่งหรอกแต่ว่าก็ขอให้แบบเกรดแบบเกิน สามจุดแปด อะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ถึงเราก็แบบ
ไม่ถึงนี่ได้เท่าไหร่คะ
เฟลนิดๆสามจุดหก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เรื่องผิดหวังตรงนั้นหรือว่าเรื่องที่สองก็แบบอกหักอะไรนะแต่มันก็ไม่มากเพราะเราชีวิตเราไม่ได้
โอ้ โห
ไม่ได้ คิดว่าเรื่องความรักหนุ่มสาวมันเป็นเรื่องใหญ่อะนะคะเรื่องความก็มีผิดหวังเรื่องงานแต่ว่าเราก็ทำใจได้เราเป็นคนที่ ไม่ไม่คิดมากคือถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้จะให้ทำไงอ่ะอืมเราเป็นคนอย่างนั้น พอพูดถึงไปเรียนมหาวิทยาลัยนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกโยคะเพราะว่าเวลาว่างเยอะ
อืม อ่าค่ะ
อืมมันจะมีเวลาว่างระหว่างวันคุณแม่ก็มีโอกาสไปเจอคุณหนูก่อนคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยฉันเจอฉันเจอโยคะเธอต้องชอบเพราะว่าเป็นคนชอบอยู่คนเดียวก็ไปเรียนแล้วก็เออใช่ชอบ ชอบเลย มันมันคือนี่แหละคือสิ่งที่เราตามหาเราเราชอบแบบเนี้ยเออเราก็ไปฝึกค่ะ
In love เลยไหมคะวันแรก
ชอบนะคะ แต่ถามว่า in love ถึงขั้นแบบขาดไม่ได้ไหมยังไม่ถึงขนาดนั้นว่าชอบเออใช่มันใช่ชอบแหละ
อืม
อยากจะรู้ศาสตร์นี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ติดไหมคะ
ติดนะคะ ตอนนั้นมันก็มีเวลาว่างคือพักเบรกช่วงเรียน สองสาม ชั่วโมงก็ไปขับไปเอกมัยขับกลับมาเรียนต่ออะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าช่วงบ่ายไม่มีเรียนก็จะไปหาคุณหนู คือตอนนั้นชีวิตเนี่ยมหาวิทยาลัยกับบ้านคุณหนูตอนนั้นเลยอ่ะอืม
อืม มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแนนแบบทำอะไรก็แบบ จริงจังไปหมดหรือปะ
ใช่
เรียนก็จริงจังเป็นนักแสดงก็จริงจัง
ใช่เป็นคนจริงจัง ใช่
โยคะก็จริงจัง
ใช่ เป็นคนที่ไม่ทำอะไรหรอกแหละ ถ้าคิดจะทำ
อะไรที่ได้จากโยคะสมัยที่ เรียนกับครูหนู
ครูหนูเป็นครูคนแรกในชีวิตนะคะ แล้วก็ให้พื้นฐานโยคะกับเรา ให้เบสิกกับเรา อย่างที่บอกว่าไม้เรียวที่ครูหนูถือเนี่ยมันตามเราไปตลอดทุกที่จนถึงปัจจุบัน คือถ้าเราไม่ได้เริ่มจากครูหนูอ่ะ มันอาจจะไม่ได้มาถึงตรงนี้ก็ได้ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบ ค่ะ
ยี่สิบ
ค่ะ ช่วงที่สองชีวิตก็จะเป็นฮอตค่ะ ฮอตวินยาสหัตถะก็เล่นเล่นแบบวาไรตี้
อ่าอ่าอ่าฮอตอ่า
อยู่ในวงวังวนไอ้สามอย่างเนี้ย ประมาณปีหรือสองปี จนกระทั่งวันหนึ่งมาเจอลุกในหนังสือก็จะมีบอกประตู ประตูไขเราไปสู่แอชชังกา ลุกเนี่ยเป็นคนถือกุญแจ ที่จะไขเราไปเปิดโลกแอชชังกา เพราะตอนนั้นลุกเขาคุมคลาสไมซอโยคะที่แอบโซลูท
ลุกเป็นครู
เป็นครูใช่เป็นครูฝรั่งค่ะ
อ่า อ่าค่ะ
แล้วก็เขาสอนไมซอที่แอบโซลูทตอนเช้า หกโมงถึงเก้าโมง ก็คือเอ่อชีวิตเริ่มต้น หกโมงเช้า
หกโมงเช้า
ค่ะ
ทุกวัน
ค่ะ
เล่นโยคะหกโมงเช้าตื่นกี่โมงคะ
ตีห้าครึ่ง ไม่ได้อาบน้ำค่ะ ตีห้าครึ่งแต่งชุดโยคะขับมาเลย
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่บางนา
ไปเรียนที่ไหน
อมรินทร์ <laughs> อาจจะไม่ได้หกเป๊ะนะ หกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะใช้ชีวิตเนี่ยตอนเช้ามากอย่างเงี้ยค่ะ
ว่างจัดหรือเปล่า
ก็ไม่ว่านะคะ ก็ยังมีงานทำ <laughs> แต่แบ่งเวลาได้ดีกว่า อาจจะทำสมมตินัดกองแปดโมงแล้วตอนเก้าโมงเราก็ไปหกโมงมันยังมีเวลานี่ ปล่อยเวลาทำไมล่ะคะ
ก็นอนเล่นไงคะ
hyper เป็นคน hyper
เออคือเพื่อนพยายามทำความเข้าใจนะคะตื่นนอนกี่โมงคะ
อืม นอนสี่ทุ่ม
นอนสี่ทุ่ม
สี่ห้าทุ่มค่ะ
ตื่นตีห้าครึ่ง
ค่ะ
ของทุกวันถ้าเกิดไม่มีกองเช้าเพื่ออะไรคะ
ค่ะ ใช่ มันเป็นความรักอะค่ะ มันชอบ มัน มันได้ฝึก มันได้เห็นความก้าวหน้าของตัวเอง จากวันแรกที่เราทำอะไรไม่ได้เลย ยังต้องคอยดูชีต เอ๊ะ เป็นท่าไหน เอ๊ะ ยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่ง อุ๊ย เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ของลมหายใจ มันเป็นความรักโยคะอะ อืม แล้วก็พอมาเจอแอชชังกา เราก็พบว่านี่แหละคือโยคะที่เราจะฝึกไปจนตาย